มามาเลยเข้าเกมนี้ ได้เวลา ร่วมเอาตัวรอด เพราะตอนแรกพี่ไอชิงเอาตัวรอดไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นกันสองคน นะ ดูสีหน้าด้วย
เราจะอยู่รอดถึงกี่วัน
นี่ นี่คือสีหน้าของคนที่เจอกวางครั้งแรก แต่พอรู้ว่ากวางมันเป็นปีศาจแต่ตัวเขาก็จะสีเขียวอีอย่างนี้เลย เอานี่ไง คุณนายุน
โอจิ
นายูนที่ไม่ใช่บอบจีอีกต่อไป ว้าว
ไม่เป็นแล้วโอจิ
เจ๋งเลย
โอ้ยแหลกจัด กูเล่น Roblox แล้วกูแหลกคอมกูต้องระดับไหนวะเนี่ยเฮีย
ไม่นะ <laughs> ไม่นะแม้แต่เกมนี้ก็ยังไม่ไหวกันเลย
เล่น Roblox แล้วกูแหลก
ไม่นะ
เอ้ยมันเล่นได้นะเว้ยกูยังเล่นอยู่เลย
ทุกคน ไม่นั้นนี่เล่นแล้วยังแหลกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลย
หรือว่ามันเป็นเพราะพิษของ Discord กันนะ
ไม่เมื่อกี้ยังเล่นกับเพื่อนอยู่เลย
ไปเลย
ป่ะผู้โชคดีของเรา
ยังไงเนี่ยเลือกสองคนพอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ใครเอ้ยออกออกก่อนนะ
เฮ้ยอยู่เป็นใครอยู่เป็นใคร
ไม่รู้ว่าใคร
เอาไปออกไม่ได้ผมติด
เอ้าไม่นะ
ติด โอ้ย
ไม่นะ ไม่นะเอ้ยออกอยู่
เกม กูออกมาแล้วแล้ว
โอเคเอา
นี่นี่นี่
เราต้องรอเราต้องรอก่อน
ทำไมมีคนอยากเล่นด้วย
เอ้ยคุณมาดิ นายยูนไปไหนแล้วมานี่มานี่ไป
เอ้ยไหน
เดี๋ยวผมจะลองลองเร็วๆดูนะโอเค แล้วก็เลือกสองคน
นี่สั่งละ
โอเคพอแล้วเย้ย
นี่
เรียบร้อยแล้ว
ได้ว่ะ เรียบร้อย
<laughs> โดนแน่เออเอาชีวิตรอดเก้าสิบเก้าคืน
อยากเล่นด้วยเอ้
ค้นหา เด็กที่หายไป แล้วนี่คือหน้ากวางโง่ๆ
คิดว่าเราจะอยู่รอดกี่คืนวะเนี่ย
เด็กคนนี้เด็กคนนี้เป็นเด็กคนแรกที่น่าที่หายไปอ่ะไหนขออ่านซิมันเป็นยังไงวะ
สามคืนปุ๊บกดออกแบบเลย
โอ้เด็กคนนี้ชื่อ
เฮ้ย
เนเนโอคิด แล้วก็เจอผี แล้วก็โดนผีบีบไหล
พี่ชาย
โดนผีบีบไหลแล้วก็
พี่ชายยังอยู่ในเกมหรือเปล่า พี่ชาย
ใช่แล้วผมยังอยู่ในเกม
จะบอกว่า จะบอกว่าตอนนี้น้องชายอยู่ล็อบบี้นะครับมารับด้วย
แต่บอกว่าคุณหลุด
ทำไมทุกอย่างมันเริ่มไม่ปกติจากตอน
อะไรกัน
ทำอะไรอยู่นี่
เกิดอะไรขึ้นกัน
ทำอยู่นี่
อัดเกมอัดเกมอัดเกมเกม
ขอขอขอระบายได้เถอะแบบทุกอย่างมันเคยปกติเอ๊ะแล้วทำไมแบบอยู่ๆพอเข้า โอ บี เอส ปุ๊บมันจะต้องเป็นแบบนี้วะ
ของ
อะไรอะคุณอายุนก็อัดคลิปเหมือนกันเลย
เอาไหนนี้ ไอ้คนเปิดมาในเกมเปิดเพลงโคตรดังมากเลย ดังมากเลย
อืมมันจะดังขนาดไหนกันนะ
สามคนสามคน
ตั้งสามคนเออจองแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเออเออเออนั่นแหละเออ
โอ้ยทันด้วยวะ
เรียบร้อย
ถ้ารอบนี้ไม่ได้อีกกูไม่เล่นแล้วนะ
เก้าสิบเก้าคืนกับการตามหาเด็กที่หายไป
วะ
กวาง
โคตรครินเลย
หัวร้อน
ตีโก้บอกว่า
อ้าว
หัวร้อน
กวางอะ
เลยใช่ไหม
ตีโก้บอกว่าพี่เอา
ผมรู้สึก
เอาหายไปแล้วอ่ะ
ผมรู้สึกเหมือนมีคนหายไปอีกอีกแล้ว
กูหายแล้วโอ้โหกูเอาละไปอัดเกมเดี่ยวเถอะคุณ
เอ อ เอยอะไรกันเนอะแล้วกูต้องทำไงเนี่ย
เกลียดว่า เป็นวันไหนวะเนี่ย
คลิกอะไรคลิกคลิกขวาน
โลโก้มันเฮียโลโก้มันเฮีย
ตัด
ไม่ได้
ตัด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 ต้นไม้
โรบอก
ตัดต้นไม้ ตัดด้วยความโมโห
เกี่ยวแบบว่าที่พระ
เอกทำ
เดี๋ยวคุณอัดกับ
อ๋อกูเดฟ
เอกทำอะไรคุณนายยูนฉันเอ้ย ทำไมมันเก็บไม่ได้ฮัลโหล
คุณเล่นกับ คุณแจ็คกี้ก็ได้
เอฟตัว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 เอฟเอฟ
โอ้กด F ทำไมต้องทำให้ระบบมันยุ่งยากด้วยเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยว
เก็บต่อ
โอเค เบลสองแล้ว เบลสอง
โอเคผมเก็บแล้ว
ตาย
โอ้เก็บครบห้าอันแล้วมันกดมันกด
ตายตาย
drop ยังไงอ่ะ โอ้กด drop อย่างนี้แล้วสินะโอเค
เราขอตัดไม้แล้วนะตัดไม้ใหญ่ๆเลย ไม่เล็กๆดีกว่า
เขาบอกเขาบอกว่าให้เราตามหาเด็กที่หายไปด้วยนะ
ต้องต้องหาตัวรอบนี่แหละมันโคตรแบบมันใกล้ๆเหมือนกันนะ
เอ้ยผมเจอกระท่อม กระท่อมของใครก็ไม่รู้
วะ
กระท่อมตกปลา
โอเค
ผมเจอกระท่อมตกปลา
ไปปลูกดีกว่า
กระท่อมตกปลาที่สามารถเปิดประตูได้ด้วยเปิดไป วิ่ง หวัดดีจ้าโอ้นี่เหรอโอ้
ขอปลูกเลย
แคมปิ้งแคมไฟจะดับแล้วไม่ดูแคมไฟเลยอะไรเนี่ย
เอาชิบ เอาชิบหายแล้ว
ไม่ดูแคมไฟเลยดูสิแคมไฟยังมีอยู่
กูใส่เลยไหมเอาเยอะคนเอฟลืม
ใส่เลย
ไม่พอต้องตัดเพิ่มเพิ่ม
ใส่เลยใส่ดิ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มใส่เพิ่ม เพิ่มเพิ่ม เดินมาเดินมาไม่รู้เรื่องเลยพี่เดี๋ยวมีเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่มใส่ใส่เพิ่ม
ทำไมผมเก็บทำไมผมเก็บไม่ได้
ผมกด F อ่ะมันถึงได้
ไม่มันกดไม้อ๋อไม้นี่มันไปแล้วนี่หว่า
ใช่
โอเค
แต่ว่าในแต่ว่า
กลางคืนมาแล้ว
ไอ้มาจิโก้มาแล้ว
กลางคืนมาแล้ว
ไอ้มาจิโก้มาแล้ว ผมหวังผมหวังว่าหวังว่าไอ้มาจิโก้มันไม่มา โอเอฟโอเอฟ
มืดแล้วกับสีหน้าที่มันโงอยเหงา
เวฟสามแล้ว
ตอนนี้กูยังไม่เจอเด็กเลย กูยังไม่เจอเด็กด้วยซ้ำ
ไม่เต๋อเลย
แล้วกูจะเจอเด็กกูชาติไหน
มันมาแล้ว
เอ้ยไฟจะดับ ไฟจะดับ โอ้เชดมันเลยเก็บไม้มาด้วย ชิบหายเอ้ยมันจะมาแล้วมันฟอหน้ากองไฟแล้ว
โอ้ย เร็วเร็ว เร็ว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 เฮ้ย เอาไว้บีโก้
โอเคเอ้ากวางหนีไปแล้วอะไรวะ
เร็ว
โอ้โหแคมไฟ เวลสามแล้ว
ผมมาเองอ่ะวางแบบเรื่อยๆแล้วเนี่ย เรื่อย
โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ยหนึ่งบาท
ๆหนึ่งบาทมันคือเหล็กมั้ยแต่เป็นเหล็กครับผมแต่เป็นเหล็กแต่เป็นเหล็กผมเก็บได้แหละ
สู คือ โอ้ แล้วทำไมต้องดัดเสียงเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ยเอ้ย
เออขึ้นอ่ะ
ดัดปกติดีกว่า
แค่แค่เอาแค่เอาไม้ทุบพ่อตายหายนั่นได้
โอเค เอ้ยมีคนมาอะไรเนี่ย
คนต้องต้องขอ
อะไรอ่ะ
การช่วยเหลืออะไรวะ
มีคนมาอะไรบันนี่บันนี่ฟุต
ต้องทำอาหาร
บันนี่บันนี่ฟุต เอ้ยมีคนมาหา มีคนเดินตามผมมา ตัดไม้ก่อน
ตัดไม้ก่อนตัดไม้ตัดไม้สำคัญ
ผมไม่สน
โอ้ยเหี้ยหมาป่า
ผมไม่สน
หมาป่าอย่างไกลเลย
โอ้
เฮ้ยหมาป่ายี่ดอนหมาป่าลูกเอ้ยเจ๋งดี
หมาป่าอยู่ใกล้ๆผมด้วย
ได้ปะ
เป็นไง
ระวังแล้วใครโดนไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าผมลงคลิปมาผมจะชื่อคลิปว่าผมผมโดนผมโดนหมาไล่กัดตูด
ผมเจออะไรเนี่ย ผมกดอันโน
แต่รู้ว่ามีอะไรวะนี่
มันมีบอกว่าลายสมบัติขึ้นสมบัติอะไรสักอย่าง
สมบัติ เฮ้ยใส่จะมีสมบัติได้
มันขึ้น
สมบัติแบบเงินเยอะ
เอาผมรีบตัดไม้ดีกว่า
เอาเฮียกดผิด
โฟกัสที่อยู่รอด โฟกัสที่อยู่รอดดีกว่า วันที่สองยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยววันที่สามเราค่อยหาเด็กเลยกัน
แบบจับไหล่จับขาชุบขาตะลุกตะก๊อก
มันขึ้นข้อความว่าอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบหกเมตร ถึงจะเห็นเด็กคนนี้นะ
มือแล้ว
โอ้มัน มืดแล้ว
ผมอยู่ในบ้านชิบหายแล้วไงผมอยู่ในบ้าน
เอ้ยสคริปต์เว้ย
เออมาดิคุณมีปืนคุณเป็นตะกอนคุณเป็นนักเรียนแมน้ไอ้มา
โอ ยวอนท่านเดียจากพื้นป่า
ไอ้เหี้ยไอ้โก้สัตว์
ที่ไหนสักที่
สัตว์ ไอ้โยโก้
กราบไหว้
ไอ้โยโก้ไอ้โยโก้ไอ้โก้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้โยโก้ไอ้สัตว์ตายไอ้เหี้ยไอ้โยโก้
โอ้ โอ้ เรียบร้อย อ้าว
ตายหัวเลย
แล้วไงอ่ะแล้ว
ตายเลย
แล้วยังไงอ่ะ ยังไงคือเราต้องไปช่วยไหมนี่
เจอไม่ได้ตายแล้ว
เก็บไฟก่อน
โอ้ยถ้าตายแม่งถ้าตายถ้าตายโคตรตายโคตรน่าโคตรน่าขำมากเลย โคตรน่าขำมากเลย
อยากเห็นว่ะแต่ว่าเห็นไม่ได้ไงตอนนี้
อยู่แค่ไฟก่อนแล้วผมส่งรูปไหมแล้วส่งรูปให้ ให้
โอเค อย่างแรกเราต้องหาเด็กให้ได้ก่อน
หาไม่ได
ขอแค่คน้เดียว กูขอคนเดียวพอแล้วกูไม่อยากได้เด็กไหนแล้วไอ้เหี้ย เอาเด็กคนเดียวแล้วกูกลับบ้านได้ไหม
เฮีย ไอ้เฮีย
ไม่ไม่หาแล้วโอ้เช้าแล้ว
ลองดูดิ
เช้า
อ้าว
เช้าแล้วกูปลอดภัยไหมวะ
ไม่รู้
<laughs> เอ๊ะกางแขนเออ เรียบร้อย
ทำไมไทยอ่ะดู
อะไรอ่ะ มา
คน
ผมจะพาคุณกลับบ้านเอง
อย่าเผา
มากลับบ้าน <laughs> มา เราจะทำพิธีให้สมศักดิ์ศรีของคุณเลย
เดี๋ยวเผาผม
คุณเป็นคนที่ <laughs> คุณเป็นคนที่กล้าหาญมาก ผมนับถือจริงๆ
เดี๋ยวเผาผม
เป็นเชื้อเพลิงให้ผมทีนะ
เดี๋ยวเผาผม
<laughs> จะเป็นเชื้อเพลิงให้ผมทีเอ้ยอะไรกัน
ผม ผมออกไป
เป็นเชื้อเพลิงให้ผมสิ นี่ไงผมจะส่งคุณไปสู่ภพที่ดีขึ้น
พอแล้ว
เออ นะ จง <laughs> ไว้อะไรให้กับชายผู้นี้ ผู้ที่เสียสละทุกอย่างนะ ใช่แล้วเขาควรที่เสียสละทุกอย่างจริงๆเออ
ทำได้เลยนอน ทำได้เลย
นอนหน้านิ่งหน้านิ่งเลยโอ้ยกางแขนเลย
อืม
<laughs> หน้าทิ่ม ซึ่งคุณNaYoonก็น่าจะไม่อยู่แล้วล่ะ <laughs> หนีกลับไปแล้ว
เราเล่นได้ เล่นกับเพื่อนเล่นไม่ได้ก็ยังไงวะ
เฮ้ยได้ไหมนี่
เอา
กระโดด
กระโดดโอ้โหเดินโอ้
ทดสอบโอ้
บอกเลยว่าได้หรือเปล่า
โหชิโปเลย คือไม่สิ่งผมเห็น
เมื่อกี้สไลด์
ที่ต้องเห็นเขาเดินอ่ะเขาเดินเป็นท่าชีโปเลยโอ้ยบักเลย
เดินสไลด์ไปเมื่อกี้
ไอเน็ต ผมว่าน่าจะเป็นที่เน็ตผมแล้วล่ะ
เน็ต
ฝนมันตกด้วยเลยโอ้
โอ้ไม่นะ แต่ผมได้ฉากเอามาล้อคุณแล้วนะเดี๋ยวผมตัดให้สวยๆเลยฉากตอนฌาปนกิจคุณอะใส่คำคมไว้ ชายแจ็คกี้ผู้นี้เขาคือคนดี
ใช่ไหม
สี สีซอ <laughs> สีซอ คืออะไรวะ
โอ้ต้องสีต่อวะ
กุ๊ก
และเหลือสองบาท
มามามา เฮ้ยมา ไม่ทันแล้ว
ไปเนี่ยกูออกเลย
เป็นไปเลย ก็ยังมา
หน้าจอหน้าจอเฮ้ยเร็วจังวะ
เฮ้ย
คนหนีคนเลยคนหนี
ออก
บอกเลย
ไอ้กระบิด
บิดคม <laughs> กูบิดคมเอาเอาดิเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามาพวกคุณเอาหน้าจอไว้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยออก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 
อีอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้คุยอันนี้ว่ะ
เฮ้ย
ว่ะอันนี้ว่ะ
เข้าเข้าเข้าแจ็คกี้
เดี๋ยวก็ เออนี่นี่นี่
เออต้องต้องเข้ามาเข้ามาเข้าเหี้ย
มา
เร็วเร็วเร็วเข้าเข้าเลย
เอ้ย
ไม่กูบิดเลย
มึงตามมาทุกที่เลยเนี่ย
เหี้ย
กูตีแล้วไอ้นี่มันกูตีแล้วเร็วเร็วรีบวิ่งมาเอออย่าเย่
ตามมาทุกที่เลย ที่อ่ะ
หมดแล้ว โอ้ยอะไร
เดี๋ยวก็จะได้
เพ่ง
ไม่ให้เล่น
เหมือนแย่งของ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนแย่งของเล่นเด็กกันเลยโอ้โห ไม่จริง
มาแล้วมาแล้ว
โม
นายจูนเข้าได้
ไม่เชื่อ NaYoonมาแล้วไม่เชื่อ
มาแล้ว
นายจูนย้าย
เสียงเปิดเสียงก่อน
นายยูนมาแล้ว
ได้ยังไงวะเนี่ย
เปิดเสียงก่อนไม่ยินเสียงเพลงมาอยู่เปิดเสียงเพลงคุ้นเยอะจังเลย พอไหม
เอาเวลสามอ่ะ
ใช่โอเคเวอร์สับแล้ว
อยู่เรื่องนี้แหละ
นี่ อยู่เนื้อ
อะไรเกิดอะไรขึ้น อะไร
ลาแล้วเอาไอ้เหี้ยเผลอคงเผลอกินดิบ
ไม่ต้องห่วงทุกคนพวกคุณมากับเรื่องเสียกัน
อะไรแล้วโอ้ยอะไร
แม่งกินดิบเลย
กินเนื้อดิบอ่ะ
ใช่เผลอกินเลยแม่งเผลอผมผมเผลอ
เอ้ย
ผม
ไอ้นี่มันยิ่งกว่าแบกิวอีก
ตอนนี้ผม
โดนอันนี้เดดโนตไว้เหรอโดนเนตโนตเลยไงโดน
โดนยะ ยากามิไลท์
ยากามิไล
โอ้ยชิหมาคุย
เซ็นตายล่วงหน้าประมาณสองปี
ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยคุณอายุนมันบอกว่าทิศอะอยู่ฝั่งเนี้ยฝั่งของต้นไม้ต้นเนี้ย
แต่นอกได้มั้ง
อ่าเราต้องไปฝั่งเราต้องไปทิศนี้นะทิศที่ผมตรงไปอ่ะคือทิศที่คุณอายุนยืนอยู่เนี่ย
โอเค
ไอเนี้ยตรงเนี้ยก็คือตรงที่เด็กมันหายไป
อยู่แล้วนะ
โอเค อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมไปเลย
ผมแต่ผม
ตรงไปเลย
เลยจะไม่เปิดกล่องเลย
เฮ้ยไฟจะดับนะ
เปิดกล่องเลย
ไฟจะดับนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้อันนี้ดีกว่า
เร็วเร็วเร็ว
ผมว่าผมอยู่กอง ผมอยู่กองไฟดีกว่าไปเลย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  เดี๋ยวอยู่กองไฟให้ อย่างน้อยก็ทำภารกิจหนึ่งสำเร็จอะ
โอ้โห ไม่โหไม่โหแทงหมาตาย
ให้ให้มันสมกับคำว่าเป็นทีมช่วยเหลือสิช่วยเหลือไม่ช่วยอะไรเลยทีมช่วยเหลือ
ช่วยเป็นกำลังใจ
ให้มันสมกับ
หมาเกิน
อย่าช่วยเป็นกำลังใจเด็กมันจะตายแล้วนะช่วยเป็นกำลังใจได้เลย
เขา ผมตายจริงช่วยด้วย
เขาจะรอดหรือไม่
ไม่รอด
รอดร่วง
จะตายโหโอ้หิวข้าวเลยขอไป
อ้าวตาย
ผมขอไปกินข้าวดีกว่ากับตาพี่ ขอไปกินข้าวก่อนดีกว่า ก
เฮ้ยเราตัดต้นไม้ต้นใหญ่ได้ไหม
มันต้องใช้ขวานแบบดีเลยนะ
ตัดต้นไม้ต้นใหญ่
มันจะต้องใช้ขวานแบบดีๆเฮ้ยผมเจอผมเจอน้ำมัน
ไม่ถึงน้ำมันที่ผมออกมาเลยมั้ง
เฮ้ยเรา
น้ำมันน้ำมันทำน้ำมันเทปุ๊บไฟโคตรแบบ
เรายังหาเด็กไม่เจอเลยนะเอาดี
เราเจอแล้วคนหนึ่งไงแต่เรายังเราเจอแล้วคนหนึ่งแต่เรายังเอาออกมาไม่ได้
หมาหมาเยอะเกินไปหมาเยอะเกิน
อย่าเพิ่งใส่ไฟนะให้ให้แบบให้น้อยๆก่อนไม่ต้องรีบก็ได้มันมันไม่ได้ลดเยอะ
โอ้เอา คน โอเค
คุณ
ปู
ที่นอนอ่ะ
ตกเลย
ไม้เตียงเก่าๆ
เก่าเลย
เตียงเก่า เตียงเก่า
ไปหมาได้ไหมอ่ะไปยิงหมาได้ไหมนี่
เอ้ยเนื้ออะไรวะ
ไปหา
สดเลยกิน กินแย่งมาแล้ว
เนื้อคอตายเนื้อตายของหมาแหละเนื้อหมาด้วยนะมีเนื้อหมาด้วย
เนื้อวากิว
เนื้อตายขอกินเนื้อตาย
ช่วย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 โอเคเปิดแล้วโอเคช่วยช่วยช่วยเลยเด็กเลย
หมามีเด็กแล้ว
อีตายโดน
ไปกล่องเลยไปกล่องเลยไปกล่องเลย
ตาย
เออกล่องดูที่ว่า
อีตายโดนแล้ว
ดูที่ว่าผมได้เลยไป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 
เออเราเราเดี๋ยวขอดูเด็กคนที่สองก่อนเดี๋ยวขอดูเด็กคนที่สองก่อน
ไปหาไปหาอยู่
ขอดูเด็กคนที่สองก่อนนะ
ผมผมได้ว่าเขาอยู่เปล่าไอ้ไอ้กบ
ไม่ไม่ต้องต้องศพผมอะ
เด็กคนที่สองห่างหกร้อยเมตร
โอ้ ยเย็ดแม่ง
ใช่ใช่มันอยู่ตรงศพผมเลย
หกร้อยเมตร อยู่ตรงศพ
ไปไปไป
โอ้ไม่นะ
มันอยู่ตรงศพผมเลย
เด็กคนนี้โดนบีบไหล่อีกแล้วอ่ะเฮ้ยกวางคุณจะเป็นมิตรกับทุกคนไม่ได้นะคุณกวาง คุณเป็นมิตรกับทุกคนเกิน กวางแม่งวิธีจับมุ้งมิ้งมากอ่ะคุณกวางแบบจับไหล่อ่ะแบบไอ้หนูมานี่สิ
ไปซะ
ไปโด
อีกวางผมโม
เอา
กวางไปโดอืมแม่ง
เอา เอาค้างเลย เอาไม่แค่ศพค้างเลย
โคตรนิยามโคตรนิยามได้โคตรดีเลยคำนี้
จะช่วยว่าค้างเลย
คุณทัดจิตนะ เอา
เอ้ย
ค้างเลย
ไม่ผมช่วยกองไฟอยู่แป๊บนึงนึงแป๊บนึงนึงผมกำลังไปผมกำลังไป
มาแล้ว
ระวังมันตีเด็กนั่นทุกคน
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
โอ้ย
เรียบร้อยเอานี่ไงบอกแล้วมันจอยได้
อ๋อไปเลย
เอาเอาเหี้ยตายอยู่ค่ะเหี้ยตายอยู่ค่ะ
ว่าไงคุณจอเต้ามาคุณจะตายแต่ไม่มีบันเดตนะ
เอ้ย
ไม่มีฟังจอ
รีบหาเลยเกิดมาผมตายเป็นผมเป็นศพแบบแบบงง งง
มา มาทำภาระมาทำ
พอแล้ว
พิธีกันดีกว่า
พอแล้ว
สามารถกิจ
ไม่นะคุณแจ๊คกี้ เอ้ย ไปสบายนะคุณนะ
ไอ้กูหลง ไอ้กูไป
สบายยิงปืนขึ้นฟ้ายิงปืนขึ้นฟ้า
กูไป
ผมฝากผมฝากคุณไว้กับกองไฟนะนี่ไงเขาเรียกเขาถึงเรียกว่าเป็นคนดีไงคนดี
นี่
อ่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เห็นไหมตรงสำนวนเลยคุณแม่งโคตรคนดีเลยเห็นไหม
น้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
รู้สึกว่า
ไฟยังเผาไม่ได้อะ โคตรจะเหลือเชื่อ
รู้สึกคนตายอ่ะไอ้คน
ฝากโปกหน่อยฝากโปกหน่อย เอ้ย
ไอ้คนตายก็ไอ้คนตายก็คนตายสามารถลงน้ำได้
ฝากโปก
นี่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 คน
ใครช่วยหายาได้ไหมอ่ะ
คุณดิมมาดิมาดิ
ช่วยหายาได้ไหม
คุณดิม
เอาจริงผมผมว่าเราต้องหาผมว่าเราต้องหาเด็กตั้งแต่วันแรกเลยนะผมว่า
คุณเห็นเอ บีซีตัวนั้นไหม
สวัสดีกบ
ดิมคุณเห็น
เพราะยัง
น้อย
อันนี้ปะ
ขาดอีกตั้งสองคน
สวัสดี
เห็นเห็น
ตอนนี้จะวัน
กบน้อย
เห็นเห็นปะ
ที่แปดแล้ว แล้วไม้ไม้สีฟ้าคืออะไรวะ
โอ้ยเฮีย
คุณสามารถเอานี้ไปแลกของได้ไหมเห็นในมือผมปะเป็น
อย่าอย่าละอย่า
ไหน
มีใครมีใคร
ไอ้ตัว
จะเอาจะไปทำอันนี้เอาไป
ช่วยหายาได้ไหม
ขาวๆเนี่ยมีขาวได้ไหม
ทำอะไรครับคุณยูนเอาไปทำอะไรอ่ะ
มันเอาไปแลกของได้
เมตตาเมตตาเลย
ถือมาถือมา
อ๋อ
ปลาโคตร
หยิบมาหยิบมาไอ้ขาวๆตรงพื้นอะ
ปลาโคตรแบนเลยปลาปลาโคตรแบนเลยปลาโคตรแบนเลยเออ
เดี๋ยวผมเก็บเก็บตัวไหนวะกดตัว F โอเค
ดูเนี่ย
เฮ้ย
โอ้เนี่ย
ถูกจมแม่น้ำแล้วเหรอโอ้โอ้ยสงสารนะคุณ มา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 
ตกน้ำไม่ไหลไฟไม่ไหม้
อ่าผมฝากไว้เครื่องนี้ได้ไหม
โอ้เผา
ฝากไว้เครื่องนี้ก่อน
โอ้
ฝากไว้เครื่องนี้
โห
ไอ้เราโคตรแกงเลย
มาแล้วผมหยิบมาแลกของมาแลกของ
ให้ตายไง
ผม ผมต้องการยา
เฮ้ยเราขอ
ผมต้องการยา
ผมขออะไรดีอะไฟฉายได้ไหม
เอาคุณเลือกอะไรก็ได้
เอา pickaxe ดีกว่า
เอาไปฉายเลย
เอา pickaxe แล้ว
โอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายแล้ว
อ๋อนี่ไม่ได้ด้วยหนังหมาป่า
โอ้ยเหี้ยตายโอ้ตายแล้วก็ตายแล้วสามารถกดได้ ได้โอเค
มาคุณนายูเข้ามาก่อน
โอเคไม่ต้องเลยไม่ต้องไป
มีแนวโน้มว่ามันจะมาอีกนะ
รอก่อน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 มันมืดเกินแล้ว มืดเกิน
มีแนวโน้มว่ามันจะมาอีกแล้วมันจะมาเยอะกว่าเดิมด้วยทีนี้
อ้าวเหี้ยซีน
เฮ้ย
ซีน
เฮ้ย อู้อู้
ไอซีนหมาบ้า
หมาเกิดอะไรขึ้นวะ
หมาโดน
เรามีพลังแห่งมิตรภาพและลูกปืนคุณ
ทำไมกูเห็นหมาแต่สีขาวเอ้าหมาเอ้า ชิบหายโดนทิ้งระเบิดนะเนี่ย หมาไม่
เราต้อง
หมาไม่วิวัฒนาการไม่นะ
ไม่ใช่นั้น
หมาไม่จะหลบ
เอวี
เอาเดี๋ยวอยู่ไหน
ผมกำลังโดนนกไล่
ไม่มา
ไม่นะคุณนายุน
ไม่ใช่แค่นกกับหมาด้วย
เออ อันเหลือแค่
นั่นแหละก็หมายไง
อัน
เบก
อันเหลือแค่
วิ่งตาม
เออ
คนเดียวนะ
อย่างกับเครื่องบินเลยเอ้ยมามาแล้วโอ้ว้า
โอ้ ปลอดภัย
โอ้
ปิดไปแล้ว
โหเมกบินขึ้นฟ้าไปแล้วจะโดนอะไรไหมเนี่ย
นึกว่าจะไม่รอดแล้ว
บินขึ้นฟ้าเลยโชว์ความยิ่งใหญ่
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ตกเครื่องหมดไม่ละเอียดอะ
ของปีก อืม เออตกเครื่องบนละเอียดอืม
นอน นอนโคตรนอนโคตรแบบนอนโคตรสบายจังเลย
ผมว่าเราควรให้เขานอนดีๆนะไอเด็กขออนุญาตนะ กูขอฝากไปหานี่ก่อน มันแห้งละ
ว่านะ
แห้งมาละ
เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี
เออ เออ
เออดีไหม
เฮ้ยนอนตรงนี้ไม่สะดวกนอนนอนนอนตรงนี้ไม่น่าสะดวกนะ นอนตรงนี้ดีกว่า โอเค
โอ้ยหล่อดี
ปาหาเด็กต่อ
โอ้ถ้าตายโคตรโคตรเท่เลย
แคปไว้แคปไว้แคปไว้ไปติดปกซะ ถ้าเท่มากนะก็เอาคัดมาบอกเลย
อ่าเฝ้าเลย
มาคุณยุน
ต้องการยา
ได้เวลาหาเด็กต่อแล้ว ผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วตายก็ตายวะครั้งเนี้ย ถ้ากูจะตายอ่ะ
ข้าวอ่ะ ผมก็เลยจะหิวข้าวตาย
ไปหาสัตว์ดิมันมีมันมีอยู่อัตราแค่หลอดไม่มีนะแค่หลอดแถวเนี้ย
ไม่เป็นไร
เจอแล้ว
ผมเจอแล้ว
ไหน
ที่นี้อีสินะ
แต่ว่ามันจะเป็นเนินอ่ะมันจะเป็นโอ้ยหมาไล่
ตรงนี้สินะ
อะไร
เก้าร้อยเมตรอะไกลอยู่นะ
ไม่ใช่ว่าแมปมันไม่เปิดเลย
แอบไกลอยู่อะ
คุณต้องเติมไฟเพื่อให้แมปมันเปิดเลยนะ
ผมว่าแมปมันเปิด
ใช่เราวิ่งมาเสียเปล่าคุณเราต้องกลับไปเติมไฟ
ผมกำลังจะตาย
ใช่
ช่วยหมายความว่าไง
มา เขาวิ่งดิ
หมายความว่าผมจะตายแล้ว
วิ่งดิกูวิ่งไม่เหรอกูมัน
โอ้
อ๋อ
มันกดชิปได้ไม่ใช่เหรอ มันกดชิป
ตาย
เราวิ่งมาเสีย
ได้นะ
เลย
เปล่า
มันกดชิปได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วเราก็ตาย
ที่ชุบไม่มีอะ
อะไรอะ กดชุบเลยสี่ห้าบาท
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
เฮ้ย
ไม่มีตังค์
มีไม่มี Robux
เฮ้ย ไม่นะนี่ผมจะโดนอีกคนเหรอเนี่ย
อ่าอ่าล่ะโดนแล้วนั่นโดนแล้ว
ไม่แล้ว
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยอ้า เอ้ย
ทำไมตกน้ำจมอ่ะ
คุณตกน้ำด้วยเลย
ทำไมคุณตกน้ำแล้วคุณจมอ่ะไม่ใช่คน
ตกน้ำจม
อ่า
ดีละ
เอ้ยได้ไงไม่เชื่อ ผมเป็นคนดีจะตาย
อาจ ได้คนดีละ
คนดีผียก
น้ำแล้วจม
คุณ
อืม
คุณ
คนดีผียก
คุณ คุณคุณดีผีคุ้มนี่ผีคุ้ม
คนดีผียุต่างหาก
มีไง
ผีคุ้ม
อืม ผียุเอ้ย
พี่ผียุ
ยุให้ตาย
จะเผาอีกแล้ว
ยุให้ตาย
เผาเผาเลย
ผียุ
จมเลย
เอ้ยส่งผมกลับดีๆก็ได้โอ้โหจมน้ำไม่ตายแย่กว่าคุณแจ็คกี้อีก
เลย เลย
โอ้โหไม่โอ้โหคุณยูนไม่ทนุถนอมเลยโอ้โห อย่าให้ผมพลาดบ้างนะเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้บ้างผมจะโยนคุณออกแมปไปเลย
ลื่น
นอนเลยเอานอนเลยผมนอนตรงนี้เลย
ไม่อะไรเลยโอ้โห ไม่มีการทนุถนอมอะไรเลยไม่สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
ใครช่วย
เหมือนสนุกอยู่คนเดียว
ใครช่วยช่วยวางคนคนเดียวไว้เออว่าอะไรแหละเอาไม่ใช่นั้นเว้ยไว้ยังไม่ของขี่
ไปนู้นเลย
เหมือนสนุกอยู่คนเดียวอ่ะเออเออเอาเข้าไปเออไม่สนุกก็เกิน
กูขอ กูขอ
ผมขอให้คุณโดน
ตาย
jump scare หนักๆไฟกำลังจะดับอย่างช้าๆ
โยนขึ้นฟ้าเลย
เอ้ย
ไม่ได้โยน
คุณคิดว่าคุณจะแน่คุณคิดว่าคุณจะโยนผมได้ไกลสักแค่ไหน
ที่โยนคุณพิมพ์ไปได้ไกลขนาดไหน
ไหนดูซิคุณจะโยน โอ้ยแม่งกูหัวโนแล้วมั้งเนี่ยแม่งต่ำต้นไม้ทุกรอบเลยโอ้ แม่งกูปลิวไปไหนแล้วเนี่ย
ไปไกลยังเลยอ่ะ
เอ้ยคุณโยไม่
เอาผ่าเลยอ๋อผ่าเลยเอา
เหมือน ไม่แคร์เลยอ่ะเหมือนไม่แคร์ผมเลยอ่ะ
เอาไป ตายวะเฮียเอาเฮียตายวะเฮีย
โอ้โห ไม่
เรียกคนตาย
แดนไฟเลยโอ้โห
ตายฟรี
เบรกกูเบรกกลายเป็นหุ่นเชิดมาแล้วไม่เกย
แกหมดเชิด
เออกลายเป็นหุ่นเชิดเลยแม่งเล่นท่าเลยแม่ง
ถ้าตาย ถ้าตายแย่
ท่าตายกูแม่งท่าตายกูแม่งเหมือนกำลังแดนอยู่เนี่ยแม่งบิดตัวไปเลยกลาง
โอ้ยเฮียถ้าตายถ้าตายกลับมาเหมือนเดิมเลย
เอ้ยยกยกผมมาอีกรอบดิ
ถ้าตาย
ยกขึ้นช้าๆขอโทษเด้อเอามาใน
ผมเป็นอะไร
โอ้ ไม่เป็นตัว
โกโจ
หลังกัน
เอ้ยตัวกูแอนเลย
ซื้อไหม
ตัวแอนเลยโอ้
ถ่ายทันเฮ้ยถ่ายทัน
เฮ้ยผมกด
ถ่ายทัน
ผมกดตัว E ได้อะไม่รู้ว่ากดได้ไง
ถ่ายทัน
กูตายแล้วกูกดตัว E ได้คืออะไรวะเนี่ย
โอ้โห what the fuck what the fuck
เดี๋ยวอะไร
เอาแล้วไป
กายกรรมเลย
เฮ้ยแกโอ้ย
เดี๋ยว กูโดนแกล้งแล้วคุณอายุนอะไรเนี้ยโอ้ไม่นะ
ขอโทษนะแจ็คกี้ที่เราไปชุบนายไม่ทันน่ะ
ไปต้องก็ได้
ไม่เป็นไรเลย
แล้วขอแบน แล้วขอแบน แล้วขอแบนสิบวันเลยแบนสิบวันเลย
เฮ้ยแบนเลยนี่คุณกาแบนคนที่มีอำนาจอย่างนั้นเหรอ
ผมขอแบนให้นะ
เรียบร้อยแล้ว
แล้ว
ไม่มีลงไปอยู่ในน้ำลงไปอยู่ในน้ำเลย
ส่งไปเลย
แล้วผมก็นะแบนได้นะแล้วผมไม่กล้านะ แบนได้เลย ผมแบนประมาณหนึ่งร้อยวันอ่ะแบนหนึ่งร้อยวันเลย
ไม่เอ้ยหน้ากูดำเลยหน้ากูดำยิงฟันขาว
เลย อ่าละ
ตามเหลา
ผมจะผมจะแบนแค่
คอกูหักแล้วมั้งเนี่ยแม่งเอ้ย
อันนี้แค่คนแรกนะผมแบนมา
คุณยูน
ผมแบนมาหนึ่งวันแล้วกันนะ
นี่แหละคือสิ่งที่คุณอยากทำกับผมแบบนี้ผมอุตส่าห์ช่วยอย่างดีไม่นะแคมไฟกำลังดับ
แบนหนึ่งวันเลย ล้อเล่นอ่ะล้อเล่นล้อเล่นไม่เป็นหรอกเกลียดแบน
เด็กๆทั้งหลาย
แบน
ผมกำลังหามันเพื่อน
ผมขอโทษ
เกลียดเกลียดแบนอ่ะ
ผมเป็นอะไร
เกลียดแบนเว้ยเกลียดแบน ค่อยแบนกันค่อยแบนตอนไหนได้เกลียดแบน
เดี๋ยวผมหา
ในมือ
รอก่อน ไม่อะผมกำลังจะหิวตาย
สมหน้า
นี่กินแครอททันโว้ยไม่ตายหรอก
คือขอแล้วกูขอ
ใช่ คุณอาจจะไม่ตาย
แต่แต่ล้อมหน้าตายเนี่ย
แต่แคมป์ไฟของเรานั้น กำลังจะดับลง
เฮ้ยคุณแจ็คกี้เฮ้ยคุณแจ็คคุณลงไปเล่นอะไรในน้ำนะ
ไม่สนตอนนี้ผมไม่สนตอนนี้ผมขอลอง ผมผมขอลองเกิดไปกบเลยไหมเนี่ยผมผมอยากไปกบหนึ่งวันเลย
นั่นแหละเจ้าหนู ไฟกำลังจะดับแล้ว
นี่ เนียนกบ
เจ้าหนู หนีไปซะ
มาเลย มาเลยตะกบมาเลย
ไฟตรงนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเจ้าหนู
มันแดกมันแดกมันแดกไม่ได้หรอก
จงกลับไป
มันจะกินผม
หนีไปไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้
จะตายจะตาย
เออ
เออ เออสมหน้า เออสมหน้าควาย
เรียบร้อย จบแล้ว เออว่ามันเกินเวลานี่หว่าสี่ทุ่มแล้ว
ถึงเวลาแล้ว
โอเค คุณแจ็คกี้ขอบคุณมากๆโอ้ขอบคุณเฮ้ยขอโทษไม่กระแทกขอบคุณมากๆมาเล่นด้วยโอ้โห โคตรสนุกเลยนะสนุกมากๆเป็น
โอ้ ยผมโดน ผมโดนแกงผมโดนแกงแกง
ครั้งหน้ากูต้องเอาคืนวะ
เราก็คืออย่างนั้นเลย
ถ้าแม่งไม่บิดหนีกูก่อนอะโอเค นั่นแหละครับทุกคน
อ่า
ได้เวลาบอกลากันแล้ว อัดมาแค่นี้แหละ
เออ โอ้ย
โอเคครับผมบายฮะ
ก็ ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเท่ๆหน่อยเหรอไม่พูดอะไรเท่ๆปิดคลิปหน่อยเหรอ
งานนี้
เว้ย
โอ้ยจะไปได้ไม่
เอาอยากพูดอยากพูดอะไรไหมล่ะอยากพูดอะไรส่งท้ายไหมล่ะเอามาส่งส่งมา
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณพิมพ์มาแก้แค้นผมด้วยนะครับ
อันนี้คลิปนี้จะจบแล้วผมขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผม ค่อยเจอกันเอ่อ อี พี หน้าครับผม
อืมครับก็นั่นแหละ
มีมี
อี พี หน้ามาวันไหนไม่รู้ไม่บอกเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวก็ลงเองแหละ
แต่ว่าผม แต่
ตามนั้น
แต่ผม
อะไรก็จบ
ผมนั้นผมนั้นจะเอาผมนั้นจะเอาแขกรับเชิญมาด้วยคือพี่เจ
เอ้ยคุณยูเป็นบรบจีบรบจีน่ารักโมเอะ
เปลี่ยนแล้ว
โอ้แต่มันยังขึ้นโมจิเอ้ยขึ้นบรบจีอยู่เลย
ไม่เป็นโปรตีแล้ว เอาเปลี่ยนแล้ว
ก็ยังไม่อัปเดตใหม่ผมไม่รี แคปเลย <laughs> แคปเลย
เกมที่มัน แคปทำไม
แคปเลย